แนะนำรถสวยอีกหนึ่งคันครับ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผมคันนี้ครับ Honda Jazz นะครับ ตัว GE นะครับ เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะผมคันนี้นะครับ รถนะครับเป็นรถระดับ 2 นะครับ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผม รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีสวยรอบคันนะครับผมคันนี้นะครับ แม็กเป็นขอบ 15 นะครับ ยางดี4เส้นนะครับนี่ฝากระโปรงเป็นคาร์บอนมาให้แล้วนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมนะฮะรถสวยๆอย่างนี้น่าใช้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับ มี control Paddle Shift ให้ด้วยนะครับผมมี multifunction ที่พวงมาลัยแอร์เย็นหนาวๆนะครับฉ่ำๆมีจอ Android นะครับแอร์แบ็กนะครับ ก็จะมีอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ เบาะหน้าเบาะหลังสวยนะครับผมนะฮะลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ประวัติดีเครดิตดีออกรถ0 บาทนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ ถ้าชอบคันนี้ก็ทักหาได้เลยครับ